นะคะ ให้มีสติเฉพาะหน้าอยู่ตลอด เราจะสังเกตเห็นร่างกายเคลื่อนไหว แต่กายเคลื่อนไหว แต่ความรู้สึกนั้นไม่ใช่กาย มันเป็นนาม มันอยู่คงที่ ยิ่งถ้าเราเพ่งมากๆ เราจะเห็นกายมันนิ่งเฉย ไม่ได้รู้เรื่อง แต่ไอ้ที่รู้เรื่องคือนาม นามกำลังรู้รส นามกำลังรู้ที่หน้าผาก เป็นความรู้สึก แต่กายนั้นเคลื่อนไหวเหมือนกับซากศพนี่แหละ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ให้เราพิจารณาลงไปว่าอาหารที่เรากลืนลงไปเนี่ย มันคลุกเคล้าด้วยน้ำลาย ถ้าคายออกมาก็เป็นของไม่สะอาดสกปรก พอลงไปในท้องแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ผสมกัน กลายเป็นของปฏิกูล กลายเป็นของน่ารังเกียจ ฉะนั้นจึงไม่เป็นของที่จะเพลิดเพลิน ไม่ควรเป็นของที่จะเป็นไปเพื่อประดับตกแต่งกาย อาหารเหล่านี้เป็นของไม่สะอาด พิจารณาไปเรื่อยๆ เมื่อรับประทานลงไปแล้วก็ต้องถ่ายออกมา มันไม่เที่ยงเหมือนเดิม ฉะนั้นอย่าได้มัวเมา อย่าได้เพลิดเพลินกับมันเลย สอนตัวเองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีสติเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กิเลสมันจะลดลงมาเองค่ะ นะคะ กิเลสมันจะลดลงมา ฉะนั้นเนี่ย เวลาที่กิเลสมันลดลงมา ณ เวลานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าผู้ปฏิบัตินั้น สอนตัวเอง อบรมตัวเอง เมื่อผู้ปฏิบัตินั้นสอนตัวเอง อบรมตัวเองอยู่อย่างนี้ ก็เกิดวิชาความรู้ เกิดความเข้าใจ เมื่อเกิดวิชาความรู้ เกิดความเข้าใจ ก็เท่ากับว่าเรากำลังเจริญธรรมที่เป็นโลกุตระ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราก็จะอยู่เหนือโลกไม่ได้ เพราะมันจะติดข้องในอาหาร ถ้าเราเข้าใจ เราก็จะอยู่เหนือโลกได้ เวลาใดที่เราปรารถนาจะไม่ติดข้องในรถ เราก็มีสติเฉพาะหน้า เวลาใดเราอยากจะอยู่ในโลก <laughs> เราก็ไม่ต้องมีสติเฉพาะหน้า แต่มันจะมีอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นพระอริยบุคคลแล้วนะคะ สภาวะอุชุปฏิปันโนคือสัญชาติแห่งคนตรง เขาจะไม่ยอม มันจะมีหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นว่า อย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้เป็นภพ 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 จนกว่าคุณจะยุติ การส่งจิตออกไปอยู่ที่รถแล้วกลับมามีสัมปชัญญะเหมือนเดิม นี่คือคุณของพระอริยะมันน่ามหัศจรรย์มากๆนะคะ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ให้เรา รับประทานอาหารและทำความรู้สึกให้เหมือนกับเรากำลังรับประทานเนื้อบุตร เพราะธรรมดาบิดามารดานั้นรักบุตรดั่งดวงใจ แต่ ถ้าหากว่าบิดามารดานั้นอยู่ท่ามกลางทะเลทรายทุรกันดารแห้งแล้งขาดแคลนอาหาร และบุตรนั้นตายลง บิดามารดานั้นเกิดความหิว สุดท้าย ไม่อาจทนต่อความหิวได้ ก็ต้อง ฉีกเนื้อบุตรนั่นแหละรับประทาน ขณะที่รับประทานเนื้อบุตรนั้นก็ไม่มีจิตเพลิดเพลินในเนื้อบุตรนั้นเลย แต่มีเพียงจิตว่า เราจะรักษาชีวิตนั้นไว้เท่านั้นเอง ฉะนั้นในขณะนี้ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในขณะนี้เนี่ยค่ะ เรากำลังรับประทานอาหาร เราก็ต้องพิจารณาอาหาร ว่าอย่าได้เพลิดเพลินมัวเมาในอาหารนี้เลย เรามองตัวเองอย่างนี้ อย่าได้มัวเมาในอาหารนี้เลย อาหารนี้เมื่อลงไป ในท้องแล้วก็เป็นของไม่สะอาด เป็นของปฏิกูล มีสติเป็นปัจจุบัน อย่าได้ติดในรสนี้เลย เดี๋ยวมันจะมีภพชาติต่อไป การพูด การบอก การสอนตัวเองอย่างนี้เรียกว่าอบรมจิต ซึ่งพระศาสดาทรงตรัสไว้แล้วว่า บุคคลที่อบรมจิตเนี่ย จะได้รับประโยชน์อันยิ่งใหญ่ นะคะ ถ้าเราอบรมจิตมากๆ เราก็จะเข้าถึงนิพพานด้วย นะคะ เราจะเข้าถึงนิพพานได้ถ้าเราอบรมจิตมากๆ ฉะนั้นเนี่ย การอบรมจิตบ่อยๆ การบอก การพูด การสอนตนเองบ่อยๆ นะคะ การเตือนตนเองบ่อยๆ นั่นแหละ จะทำให้กิเลสครอบงำไม่ได้ แล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความสุข คนที่ไม่อบรมจิต เข้าใจผิดว่าจิตเป็นของเรา ปล่อยให้กิเลสครอบงำก็จะเป็นทุกข์ อยู่ไม่เป็นสุข นะคะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสมเด็จพ่อของเรา พระองค์จึงตรัสเลยนะคะ พระองค์ตรัสเลยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรา ย่อมไม่เล็งเห็น